กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผมมีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel CoNela ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Absoluta เอาไม่ใช่สิ Assetto Corsa แล้วกูจะหลงไปพูด Absoluto ได้ยังไงมันคนละเกมกันนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับ ตอนแรกผมก็กะจะไม่ทำแล้วนะครับทุกคนแต่อืมซื้อมาทั้งทีมันก็ต้องมาทำให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับ ก็คือวันนี้พี่จะมา drift ในเกม Assetto Corsa ให้ท่านผู้ชมดูครับ นี่เป็นการฝึก drift แบบคือพี่ยัง drift ไม่คล่องนะครับ และพี่มีตัวช่วยในการ drift วันนี้จะเป็นพวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัยอ่ารุ่นของพี่นะ ที่พี่ซื้อมานะพี่ซื้อมามือสองเป็นรุ่น logitech driveving foce gt นะครับผม logitech driveving foce gt เป็นอ่าพวงมาลัยของเล่นมือสอง พี่ซื้อมาก็เออราคาไม่แพงมากนะครับผมก็ถูกๆครับมันเป็นมือสองมันคือเอาไว้ขับรถแบบเล่นชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่คือด้วยงบประมาณที่พี่มีพี่ก็ซื้อมา drift รถครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ drift ยากมาก ตอนนี้พี่อยู่ในช่วงฝึกหัด drift นะครับผมนะวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไป drift ในโหมดออนไลน์นะครับผมในด่าน Playground นะท่านผู้ชมก็คงไม่รู้หรอกว่ามันคือด่านไหนแต่มันก็คือด่าน drift นั่นแหละแต่นี่จะเป็นโหมดออนไลน์นะครับเป็นโหมดออนไลน์ที่ไม่ใช่เซิร์ฟคนไทยครับเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศแต่วันนี้พี่จะพาไปเล่น โดยที่วันนี้พี่จะพาทุกคนเอารถนิสสันซีเวีย เอส สิบห้า ที่จอดอยู่ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเอาไป drift ให้ท่านผู้ชมดูโอเคคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่จะมา drift ให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วคุณจะพูดเร็วไปไหนวะเนี่ยโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทำมาหาแดกนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการไป drift กันเลยแต่วันนี้อาจจะเคียงสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องใช้ไมค์ยืดออกมาแล้วมันบังหน้าผมก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายเห็นมือตอนที่ผม drift นะผมจะถ่ายแบบอย่างนี้แหละเออแบบตั้งกล้องปกติเนี่ยแหละโอเคท่านผู้ชมนะอันนี้ผมอ่าทำท่าถ่ายรูปไว้เฉยจริงๆไม่ได้อยู่ท่านี้หรอกนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะกดให้ดูป้าบอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะโอเค นี่ผมเหยียบคันเร่งท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าพี่ก็อ่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะ setting ยังไงให้มันพอดีโอเคตอนนี้เราอยู่ในโหมดออนไลน์นะครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมจะเห็นคนเยอะแยะท่านผู้ชมสังเกตด้านซ้ายมือครับ ด้านซ้ายมือมันจะมีแผนที่อยู่ตรงธงเหลืองๆครับนั่นคือผู้เล่นที่กำลังเล่นอยู่นะครับคือคนเล่นเยอะมากครับผม แต่ ping นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมดูครับนี่จะเป็นเซิร์ฟออนไลน์นะมีคนมา drift รถเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้พี่จะลอง drift ให้ท่านผู้ชมดูไหนก็ซื้อมาทั้งทีแล้วก็มันก็ต้องมา drift สักหน่อยแหละเออไม่ drift ไม่ได้ กับ ซี วี เอส สิบห้า ในวันนี้ไป พี่จะไม่ไม่ขออธิบายอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะ drift กันเลย พี่ก็อาจจะ drift ไม่คล่องนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ต้องอาจจะใช้พลังในการ drift พอสมควรนะท่านผู้ชมนี่ เพราะว่าพวงมาลัยพี่เนี่ยเวลา ล้อมันหมุนกลับเนี่ยมันหมุนกลับพวงมาลัยมันตีกลับช้ามากครับมันไม่เหมือนพวกรุ่นตัวละเป็นหมื่นนะ พี่ซื้อมาแค่หลักพัน เออ มันต้องช่วยสาวนะผู้ชม มันต้องช่วยสาวฮะเวลา drift เออเวลาหักพวงมาลัย เออเนี่ยเวลาเราจะบัดสะบัดซ้ายเราก็หักไปขวาเราสะบัดขวาต้องหักไปซ้าย แล้วกูก็โอ้โหเกือบพลาด โอเคผมจะขอตั้งใจเล่นสักครู่หนึ่งนะครับผู้ชม อันนี้จะเป็นโหมดออนไลน์นะผมมีผู้เล่นเยอะแยะมากมายที่มาเล่นด้วยกัน อ่ะแต่ผมก็มาหัด drift อยู่ผมก็ซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วท่านผู้ชม แต่ก็นี่แหละเพิ่งเพิ่งเพิ่งเล่นครั้งแรกนี่แหละคือยังยังไม่เคยเล่นพวงมาลัยมาก่อน นะครับผมผมยังไม่เคยจับพวงมาลัยมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาจับพวงมาลัย โอเค ยังได้อยู่ยังไม่เสียหลัก อาจจะเคียงๆไม้สักนิดนึงแต่ก็พยายามจะ drift ให้ดีที่สุด นะผมต้องช่วยสาวพวงมาลัยค่อนข้างจะเยอะเลยเพราะว่าพวงมาลัยมันตีกลับช้ามาก ถ้าถามว่าความยากในการ drift นี่ยากไหม ท่านผู้ชม ถ้าใครเคยขับรถใหญ่จะรู้นะครับว่าการ หักพวงมาลัยแบบนี้มันโคตรลำบากเลย คือยากมากครับผมมันมันมันสมจริงนะเกมนะเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่สมจริงมากๆเกมหนึ่งบน พี ซี แต่ก็ว่าได้คือสมจริงแบบฟิสิกส์ รถอ่ะมันเหมือนของจริงเลยการเลี้ยวการอะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะขับยากสักนิดนึง พวงมาลัยผมเนี่ยนะมันยากอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มันต้องช่วยสาวค่อนข้างจะเยอะเลยคุณผู้ชมครับ นี่แต่ผมก็ drift ได้อยู่นะผมจะพยายาม drift ให้สวยที่สุดเพื่อท่านผู้ชมเลย เน่โอเค จะออกมาก็ดูรถด้วยไอ้น้องทางซ้ายมือ รถพี่มันแรงกำลัง drift อยู่ แล้วถามว่าไม่พี่ไม่ลอง drift แบบตามคนอื่นบ้างเหรอ คือพี่ก็พยายามอยู่ <laughs> คือมันมันคุมรถยากจริงๆครับท่านผู้ชม คือมันเหมือนขับรถจริงๆเลยนะครับจะบอกไว้ก่อนเลยว่ามันขับเหมือนขับรถจริงๆเลย คือแบบ มันได้ feeling แบบเหมือนขับรถจริงๆอ่ะเออถ้าใครเคยขับรถใหญ่จะรู้ นะครับผมแต่พวงมาลัยผมเนี่ยมันมอเตอร์มันไม่แรงครับพวงมาลัยมันตีกลับช้าผมต้องช่วยสาวเนี่ยมันมันเหนื่อยตรงนี้แหละ แต่ผมก็ drift ได้ขนาดนี้มันก็ถือว่าบุญหัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่พลาดกันผู้ชมขออภัยด้วย อ่ะเราพลาดไปละโค้งหนึ่ง ผมจะไล่จี้ไอ้พวกข้างหน้าสองตัวนั้น นะแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วผู้ชมครับ ตอนนี้พี่เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ใครบอกว่า drift รถไม่เหนื่อยนี่มันติปากกูได้เลยเลยครับผมเหงื่อแตกแล้วจังหวะนี้ นะฮะโอ้โหข้างหน้านี่เห็นไหมครับผู้ชม พากัน drift กันตรึมเลยเลยครับผู้ชมฮะ โอเคโอเคโอ้ชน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  ยังได้อยู่ ต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าพี่เพิ่งซื้อมาเล่นได้แค่อาทิตย์เดียว คือนี่อาทิตย์เดียวนะครับพี่ฝึก drift มาเนี่ย ด้วยพวงมาลัยราคาแค่หลักพันนะ คือ drift ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแบบ พี่พยายามที่สุดแล้วนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าจะมาทำคลิปให้น้องๆดูนะครับคือตอนแรกพี่ก็กะจะซื้อมาเล่นแบบเฉยๆแบบซื้อมาเล่นแบบคนเดียวอะไรเงี้ยแต่คือในเมื่อมีน้องๆขอมาแล้วพี่ก็ต้องจัดให้สำหรับเกม Absoluto เออแล้วถามว่าด่านอื่นมีไหมสำหรับการ drift มีครับผมมีมีเยอะครับ นะ แต่แต่ถ้าจะ drift ออนไลน์อ่ะมันต้อง drift ด่านที่อ่าผู้เล่นคนอื่นกับเรามีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะเล่นคนเดียวอ่ะสนามมีเยอะแยะท่านผู้ชม มีเป็นร้อยครับ เล่นจนขี้เกียจเล่นอ่ะเออเอาอย่างนี้ดีกว่า นะแต่ตอนนี้กูเริ่มมั่วแล้ว drift รถ โอเค ต้องใช้เบรกมือช่วยเบรกมือผมเนี่ยไม่ใช่เบรกมือแบบเหมือนรถยิงนะ ผมมันเป็นรุ่น driving foce gt Pro อะครับอ่ะ คือมันจะมีไอ้ที่ไอ้เกียร์อยู่ข้างๆเออ แบบนั้นแหละ <laughs> ผมเอามาใช้เป็นเบรกมือสำหรับการเข้าเกียร์ผมใช้แบบเป็นแบบ paddle shift ครับผมคือรุ่นนี้มันมี paddle shift ด้วยนะ เออถึงจะราคาถูกแต่มันก็มี paddle shift ไอ้สองตัวข้างหน้านี่คือ drift เก่งนะเนี่ยสองคนข้างหน้าเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับ อ่ะ ผมก็เริ่มเหนื่อยท่านผู้ชมตอนนี้ อ่าผมเริ่มจี้เข้ามาแล้ว ผมอยากจะลองจี้ท่านผู้ชมดูว่าว่าความยากในการจี้มันยากขนาดไหนคือมันต้องค่อยๆแบบเหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกไปด้วยครับผมไม่งั้นมันจะชน คือยากมาก <coughs> โอเค ต้องใช้เบรกมือช่วยจังหวะเมื่อกี้เนี่ยไม่งั้นมีแหก โอ้ ช็อตเมื่อกี้มาอ่ามาเร็วไปหักไปเยอะหักเยอะไปนิดนึง โอเคท่านผู้ชมอ่ะ อีกสักรอบนึง โอเคไม่รอบนึงแหละยาวเร็วนะ นะครับ <laughs> โอเค หักพวงอะไรแบบรวดเร็ว เหงื่อเริ่มแตกแล้วจังหวะนี้ โอเคแต่เราก็จะดิฟไปต่อ มีคนตามหลังเรามาว่ะ ผมไม่ยอมให้ใครมาตามผมง่ายๆโอ้โห เฉียดเฉียดกำแพงไปนิดเดียว ช็อตเมื่อกี้ น้ำหนักคันเร่งการเติมคันเร่งสำคัญผมบอกเลยว่าการ drift เนี่ยการเติมคันเร่งสำคัญมาก ถ้าเติมคันเร่งไม่เป็นเนี่ยรถรถมันจะหมุน ใช่ไหม อือหือ โอ้โหแซงแซงผมไปแล้วว่ะคันนี้แซงผมไปแล้วว่ะทุกคน อือหือ drift ปาดหน้ากันแบบนี้มันมันไม่ได้ อือหือเมื่อกี้ผมเลี้ยวเยอะไป โอเค มือใหม่นะครับผมมือใหม่ยังเล่นไม่เก่งนะครับผมเล่นได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญหัวแล้วนะครับ กูว่าแล้วแล้ว มึงชนมึงไม่ออกแล้ว โอเค ถ้าเราชนเราก็กลับมาแบบนี้ครับผู้ชม โอเค ขอพักเถอะแป๊บเลย มันเป็นเกมที่กูเล่นแล้วกูเหนื่อยซะเหลือเกิน เหงื่อแตกยางตายแล้วจังหวะนี้จริงๆผมก็อยากจะ drift สนามอื่นให้ผู้ชมดูนะแต่คือ ยัง drift ไม่เก่งนะครับ <laughs> อยู่ในช่วงฝึกอยู่ และอีกอย่างประเด็นคือถ้าจะไปถ้าจะไป drift พวกที่สนามมันมันใหญ่ๆอ่ะคือ พวงมาลัยผมไม่มันไม่เอื้ออำนวยครับก็คือมันต้องมันต้องเข้าเกียร์แบบเกียร์สามเกียร์สี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือ คือเกียร์ของผมมันอยู่ด้านหลังพวงมาลัยแล้วพวงมาลัยมันหมุนอ่ะจะให้ผมไปเข้าเกียร์ยังไงทัน กูจะบ้าตายนะครับผมนะ คือผมจะเน้น drift ทางที่มันเป็นทางแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ มันจะ drift ง่ายกว่า โอเค กูสาวพวงมาลัยจนเหงื่อแตกแล้วจังหวะเนี้ย โอเค อ่ะ โอเค จัดไปรุ่นอเมริกา ไม่แทนดง tandem drift แหละ drift แม่งคนเดียวนี่แหละเออ ซื้อมาเล่นได้อาทิตย์เดียว เล่นได้แค่นี้ มันก็เท่าไหร่แล้ว ดึงเบรกมือสะบัด ค่อยๆค่อยๆเหยียบคันเร่ง ดึงเบรกมือนิดนึง หักพวงมาลัยคืนแบบรวดเร็ว ถ้าถ้าเป็นรุ่นแพงๆจริงๆเนี่ยเราพวงมาลัยมันจะตีกลับเร็วมากเลยนะ เราแทบไม่ต้องแบบช่วยดึงช่วยสาวอะ แต่คือรุ่นของผมเนี่ยมอเตอร์มันไม่ทำงานเลยครับ <laughs> มอเตอร์มันหลับอยู่ผมต้องช่วยสาวแบบเยอะมากคุณผู้ชมนี่ฮะ ถ้าไม่สาวรถมันจะหมุนไปเลย เออต่างมาก ก็คือถ้า ถ้าจะซื้อมาเล่นจริงๆซื้อตัวละเป็นหมื่นมาดีกว่า หรือว่าพวก Logitech จี ยี่สิบเก้า มือสองอะไรอย่างเงี้ย ราคามือสองก็เท่าไหร่เก้าพัน ว่าคุ้มนะ แต่มอเตอร์มันก็แบบ มันก็พอเล่นได้อะมอเตอร์มันก็ไม่ได้แรงมากอะพวก จี ยี่สิบเก้า อะแต่ถ้าจะให้ดีมันต้องแบบไปราคาประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ หมื่นสี่ หมื่นห้า พวกประมาณนั้นอะพวก Thrustmaster ที สามร้อย พวงพวงมาลัยมันจะตีเร็วมากครับ มอเตอร์มันแรง แต่ผม drift ได้แค่นี้มันก็ถือว่าบุญแล้วนะ และอีกอย่างรถมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับ ในเกมนี้มันจะมีพวกรถหน้าเร็วครับผม รถหน้าเร็วกับรถหน้าช้า ก็คือคนที่ฝึก drift เนี่ยแนะนำว่าเล่นรถที่หน้ามันหันช้าๆหน้า นะหันช้าๆแบบเนี้ย คือมันจะ drift ง่าย มันจะมีรถอีกแบบหนึ่งคือหน้ามันจะเร็วมากครับผมหน้ามันจะตีกลับเร็วมากเวลารถมันจะสะบัด นะครับ โอเค มีคนจี้เรามาแล้วว่ะคุณผู้ชม โอเค จี้ทันก็มาสิครับผมเป็นคนที่ขับรถเร็วมาก <laughs> โอเค โอเค ไอ้จี้ก็จี้ซะเหลือเกิน ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิป drift ในวันนี้ก็ จะมีประมาณนี้ครับผมพี่ไม่ขอเล่นอะไรมากมายนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเหนื่อยนะจริงๆพี่ drift มาก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะมาทำคลิปอีกนะครับผมค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรแล้ว เออวันนี้ก็ขอลงไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อแบบมีคนอยากดูพี่ drift อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะคืออาจจะมีคนที่คิดถึงแบบพี่แบบอยากเห็นพี่ drift รถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเกม Assetto Corsa นะสำหรับคนที่ชอบนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ